สวัสดีครับ ผมครู Phuwanai Mongphichai ครูแม็กนะครับ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศิลปะในเรื่องของทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามาดูสาระสำคัญกันก่อนที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็คือ 1 ในเรื่องของทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ถึงความแตกต่างและความคล้ายคลึงกันของงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยการใช้ความรู้เนี่ยเรื่องทัศนธาตุครับ ก่อนที่เราจะทำความรู้จักในส่วนต่างๆนะครับ เรามาทำความรู้จักกับทัศนธาตุก่อนนะครับ ทัศนธาตุนะครับหรือ visual element นะครับ เป็นส่วนประกอบของการมองเห็นด้วยตานะครับเช่นจุดนะครับ เส้น สี หรือน้ำหนักต่างๆ รูปร่างรูปทรงต่างๆ ที่เราใช้สายตาในการรับรู้นะครับ หรือว่าในการมองเห็น ทั้งในงานศิลปะแล้วก็ในสิ่งแวดล้อมเลยนะครับทีนี้ทัศนธาตุเนี่ยก็จะมีอยู่ 8 ลักษณะที่เราใช้สายตาในการมอง แล้วก็เห็นปรากฏเป็นสิ่งต่างๆนะครับ ก็จะมีจุดนะครับ มีเส้น มีรูปร่าง มีรูปทรง มีน้ำหนัก แล้วก็มีพื้นที่ว่าง พื้นผิว และสีนะครับ 8 ลักษณะเหล่านี้นะครับจะรวมกัน กลายเป็นภาพต่างๆ ให้เราได้มองเห็นนะครับ ทีนี้เป็นตัวอย่างผลงานศิลปะนะครับ ที่จะแฝงไปด้วยทัศนธาตุในส่วนต่างๆนะครับในหนึ่งผลงานเนี่ยจะปรากฏทั้ง 8 ทัศนธาตุก็ได้ หรือปรากฏไม่ครบก็ได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างผลงาน The Starry Night นะครับของวินเซนต์แวนโกะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็จะประกอบไปด้วย 8 ทัศนธาตุเลยนะครับมี 8 ลักษณะอยู่ในผลงาน ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับงานทัศนศิลป์นะครับ งานทัศนศิลป์เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือผลงานศิลปะนั่นแหละครับเนาะงานทัศนศิลป์เนี่ยจะมีอยู่ 5 ประเภทหลักๆ ก็คืองาน 1 นะครับ เป็นงานจิตรกรรม ก็คือเป็นผลงานที่เกี่ยวกับภาพวาดภาพเขียนต่างๆ2นะครับเป็นงานประติมากรรม งานประติมากรรมเนี่ยก็คือการปั้นนะครับ หรืองานแกะสลักที่เราเห็นเป็น3มิตินะครับ 3ก็คืองานสถาปัตยกรรมนะครับ ก็จะเป็นงาน เกี่ยวกับอาคารและสถานที่ต่างๆ เช่นวัด โบสถ์หรือตึกต่างๆ ที่เราพบเห็นได้ทั่วไป 4นะครับเป็นงานภาพพิมพ์ ภาพพิมพ์ก็จะเกิดจากการ กดการทับ การปั๊มการพิมพ์ลงไป ด้วยวัตถุ ลงบนพื้นราบนะครับ ก็ ถ้าดูในตัวอย่างผลงานก็จะเป็นมือที่ ปั๊มไปบนกระดาษนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของงานภาพพิมพ์ ส่วน ประเภทที่5นะครับก็คือประเภทของสื่อผสมนะครับ สื่อผสมเนี่ยก็คือลักษณะของงานศิลปะที่ นำ วัสดุต่างๆนะครับ2อย่างขึ้นไปในการ รวมกันนะครับรวมกันสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นใช้สี2ประเภทหรือใช้เชือกในการสร้างสรรค์ผลงานผสมเข้าไปใช้ใบไม้ในการตัดแปะ หรือใช้วัสดุสิ่งของต่างๆนะครับ ผสมกันไปกลายเป็นผลงานศิลปะที่สื่อความหมายก็จะเรียกว่างานสื่อผสมนะครับ ก็งานทั้ง5ประเภทเหล่านี้นะครับเราก็จะใช้สายตานะครับในการรับรู้ถึงความงามว่ามันสวยแบบใดหรือ มันมีเนื้อหาเป็นเรื่องอะไรที่เราจะ มองภาพสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมเราก็จะรู้จักกันดีก็คือเป็น สิ่งต่างๆเนี่ยครับที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติต่างๆหรือตึกอาคารสถานที่ต่างๆผู้คน แล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับเนาะที่อยู่รอบตัวเรานะครับ มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่รอบตัวเรานะครับก็จะส่งผลให้เราเกิดอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ ถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ เขียวอุดมสมบูรณ์ป่าไม้ธรรมชาติเราก็จะรู้สึก ร่มเย็นและก็สงบ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราไปอยู่ในสถานที่เมือง ที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันหรือเมืองที่แออัด ก็จะส่งผลให้เรารู้สึกแออัดหรือรู้สึกไม่ค่อยสบาย นะครับรู้สึกคับแคบต่างๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น กับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็จะเป็น แรงบันดาลใจให้ศิลปินเนี่ยครับนำมาสร้างสรรค์ผลงานเนาะ นี่คือสิ่งแวดล้อมนะครับ ความหมายของสิ่งแวดล้อม ต่อไปนะครับ งานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อม ทีนี้จะเป็นสองคำรวมกัน นะเราจะมาดูว่ามันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร นะครับ นะ ทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันก็จะมีความเหมือนกันตรงที่ งานทัศนศิลป์เนี่ย ก็จะใช้ทัศนธาตุในการสร้างสรรค์เหมือนกัน ส่วน สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะปรากฏ ทัศนธาตุเหมือนกัน นะครับในสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยตาของเรานะครับ นี่จึงเป็นความเหมือนกันของทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของความแตกต่างกัน นะครับ ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์เนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษย์นะครับสร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าทัศนธาตุ ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ หรือในธรรมชาติ ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะครับ เนาะ อย่างเช่น พระอาทิตย์ ที่ส่องแสงสวยงามก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือต้นไม้ ที่เกิดความสวยงามเป็นรูปร่างต่างๆ ที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติเนาะที่เราไม่ได้ไปตัดแต่งเสริมแต่ง ก็จะกลายเป็นทัศนธาตุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้ามนุษย์จะ ถ่ายทอดมันออกมาเป็นอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยก็ต้องนำมาสร้างสรรค์อีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสร้างสรรค์เป็นงาน จิตรกรรมหรืองานประติมากรรมหรืองานประเภทอื่นๆ ทางทัศนศิลป์นะครับ ประมาณนี้ครับในเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างกันของ ทัศนธาตุ ในงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเลยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนที่ใดก็จะปรากฏศิลปะอยู่รอบตัวเราจะเกิดทัศนธาตุอยู่รอบๆตัวเราที่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยตาของเราเอง ทีนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างของ งานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เรา จะให้ ดูภาพนะครับเปรียบเทียบกัน จะเห็นภาพด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น งานทัศนศิลป์ที่ใช้จุดในการสร้างสรรค์ผลงานส่วนด้านขวาก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปรากฏจุด อยู่ในปลาฉลามนะครับ อันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็งานทัศนศิลป์ที่เกิดจากเส้นนะครับ กับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เป็นตึกก็จะเป็นเส้นเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ งานซ้ายมือก็จะเป็นงานทัศนศิลป์เป็นการวาดภาพสีน้ำเป็นภาพวิวต่างๆนะครับ ก็จะปรากฏ พื้นที่ว่าง ปรากฏสี ปรากฏ รูปร่างรูปทรงต่างๆในภาพนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น ภาพถ่ายนะครับ หรือว่าสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติของเราก็จะปรากฏสิ่งต่างๆ ทัศนธาตุต่างๆ เช่นท้องฟ้าก็จะเป็นพื้นที่ว่าง หรือปรากฏสีฟ้าก็จะเป็น ทัศนธาตุเกี่ยวกับสีอะไรพวกนี้นะครับเนาะ หรือเราจะเห็น แม้จะไม่ปรากฏเส้นอยู่ในภาพนะครับ เราก็จะเห็นเส้นระหว่าง พื้นหญ้า และ ท้องฟ้านะครับ ก็จะเกิดเป็นเส้นตรงแนวนอนขึ้นมา ด้วยตาที่เรารับรู้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวอย่าง นี่ครับ งานทัศนศิลป์จะเป็นภาพวาดต่างๆ ที่เกิดรูปทรงขึ้นมานะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น ผลไม้ต่างๆ ที่ปรากฏรูปทรงขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับเป็นภาพวาดที่มีสีสันหลากหลายเลย ก็จะปรากฏทัศนธาตุเช่นสี เช่น พื้นที่ว่างรูปร่างรูปทรงต่างๆ ปรากฏอยู่ในภาพรวมกัน แต่ด้านขวามือเป็นสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับ ก็จะปรากฏสีขึ้นมา สีก็ไม่ใช่เฉพาะสีรุ้งเท่านั้นก็จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีต่างๆ หรือว่าพื้นที่ว่างเกี่ยวกับท้องฟ้า รูปทรงในต้นไม้ รูปทรงในบ้าน รูปทรงในวิวต่างๆ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะปรากฏอยู่รอบๆตัวเรา ทั้ง ทัศนธาตุ ทั้ง8ลักษณะก็จะปรากฏอยู่รอบตัวเราทำให้ ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์และในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา นะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ความหมายก็มีไม่เยอะ เราก็ลอง ใช้ชีวิตแล้วก็ลองสังเกตรอบๆตัวเรานะครับว่า เจอทัศนธาตุใดบ้าง ที่เราเห็นเด่นเด่น ลองออกไปดูธรรมชาติแล้วก็ลอง เล็งดูซิว่าตรงไหนเป็นเส้น ตรงไหนเป็นจุด ตรงไหนเป็นสี เอาละครับ ทีนี้สุดท้ายนี้นะครับ พอเราได้เรียนรู้ใน ทัศนธาตุงานทัศนศิลป์และสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ ก็ครูอยากจะให้พวกเราทำ บททดสอบหลังเรียน ง่ายๆนะครับนะ เพียง 5 ข้อเท่านั้น จะสแกน QR code ใน หน้านี้หรือจะคลิกลิงก์ด้านใต้ของวิดีโอนะครับ ได้เลยนะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ เพื่อความเข้าใจและเป็นการทบทวนของเรา สำหรับวันนี้รายวิชาศิลปะ ก็ ขอบคุณผู้ร่วมเรียนรู้ทุกคน สวัสดีครับ